วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับในการตั้งค่ายิงหัวระหว่าง iOS และก็ Android นั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำการนะครับซ้อมการยิงหัวนั่นเองนะครับอยู่ 3 วิธีนั่นเองเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลย ระบบแรกของเรานั่นเองนะครับก็เป็นระบบ iOS แบบใหม่นั่นเองนะหรือว่า iPhone ตัวใหม่ๆนั่นเองที่เราเพิ่งซื้อมา ก็จะทำยังไงนะครับตั้งค่ายังไงนะครับก็ก่อนเกินก่อนหนึ่งเลยนะครับก็ iPhone นะครับก็รู้ดีกันอยู่ว่ามันมีแรงดึงหัวมากเลยนะครับหรือว่าระบบเขาทำมาดีก็จะแนะนำนะครับที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับให้เริ่มจากแต่ 20 นะครับถึง 65 นะครับ ก็จะทำให้เรายิงได้เวอร์อยู่แล้วนะครับผม แทบไม่ต้องปรับอะไรมากมายเลยนะครับก็ยิงหัวได้แบบเวอร์เลยนะ สำหรับ iPhone ตัวใหม่ๆนั่นเองเนาะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับระบบ iPhone นี้มันเขาทำมาดีจริงๆนะครับมันเหมือน smooth เลยนะแทบไม่ต้องปรับ DPI อะไรมากมายนะครับ โอเค สำหรับ iOS ตัวเก่าๆนะครับหรือว่า iPhone ที่เราผ่านการใช้งานมาเกิน 1 ปีแล้วนะครับผมก็จะทำให้เราแบบรู้สึกแบบมันหน่วงขึ้นหรือว่ามันช้าขึ้นนั่นเองเนาะ ทำให้เราแบบว่าถ้าหาวิธีการทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะครับก็แนะนำพื้นฐานเลยนะครับผมก็ปรับทุกอย่างให้100เลยนะครับตอบสนองกับเราให้100เลยนะครับ แค่นี้ก็จะทำให้เราเหมือนได้เครื่องใหม่อยู่แล้วนะเพราะว่า iPhone ใช้มานานก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีแรงดึงหัว ที่ง่ายกว่าเครื่องอื่นๆนะครับผมนะ ก็พอจะเข้าใจหรือเปล่านะครับโทรศัพท์อื่นนะยิ่งเก่ามันก็จะยิ่งหน่วงนะครับพอปรับ100แล้วภาพก็จะตามไม่ทันนะครับแต่ต่างจาก iPhone นั่นเอง iPhone ก็จะสามารถดึงหัวได้อยู่นะครับปรับ PDI นิดหน่อยก็ทำให้เราเวอร์เลยนะครับ ทำไมถึงยิงหัวไม่ติดทั้งๆที่โทรศัพท์ผมก็ใหม่นะครับ อาการยิงหัวไม่ติดนะครับก็คือว่าเราผ่านการซ้อมมันน้อยนั่นเองนะครับผมหรือว่าเราในกรณีที่เราเจอศัตรูตึงๆมือหรือว่าศัตรูที่โยกเก่งๆนะครับจะทำให้เรา ประมาทนะครับทำให้เราแบบลุกลี้ลุกลนนะครับ ทำให้เกิดการแพ้ได้นะครับหรือว่าทำให้เราตายได้นั่นเองแนะนำ3วิธีนั่นเองนะครับผม ทีแรกนะครับให้เราไปซ้อมในโหมดฟรีสไตล์นะครับผม ก็ซ้อมให้คล่องมือเลย เราอยากเก่งแบบไหนนะครับแบบสูตรแบบท่าหรืออะไรก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการงัดนะครับผมฝึกไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราแม่นยำขึ้นนะครับ ก็หันจากว่าลงแรงหรือว่าเล่นธรรมดาลองมาเล่นฟรีสไตล์งัดหัวบ้างนะครับ วันละสัก2ตา3ตานะครับ ซ้อมยิงแบบเอาปืนแบบที่เราอยากเล่นเอามานะครับไม่ว่าจะเป็น XM8 ที่อยากจะกดสูตรติดง่ายๆนะครับฝึกได้นะครับในนี้ก็ จะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ วิธีที่2นะครับ ก็แบบว่าให้เรามาสร้างบัตรสร้างห้องนะครับ เล่นกับเพื่อนเลยครับ หรือว่าคนที่แบบคิดว่าโหดกว่าเรา ทำให้เราแบบว่าได้ลองฝีมือจริงๆว่าเราได้หรือยังนะครับผม ก็คือแบบว่าเหมือนการท้าดวลว่า เอ้ยเราอ่ะอ่อนกว่าเขานะ แล้วเราก็ลองมาดูว่าเฮ้ยเราพอได้หรือยัง เรา ไหวไหม หรือว่าอยู่เปล่า หรือว่าล้นอยู่ไหมครับ ทำให้แบบว่าให้รู้สึกเฮ้ยตึงมือนะครับ หรือว่าจะให้แบบ 2-1 ทำให้เราแบบ เสียเปรียบนะครับ ทำให้เราเอ้ยโลกขึ้นนะครับ วิธีที่3นะครับผม คือลงแรงนะครับ หรือว่ากด ไม่ต้องลงแรงก็ได้นะครับ เล่นธรรมดานะครับผมฝึกยิงหัวระยะไกลนะครับ หรือว่าการงัดลูกซองนั่นเองเนาะ แบบว่ายิ่งดีเลยนะครับ ถ้าลงแรงเจอสถานการณ์จริงๆนะครับ ทำให้เราตึงมือขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราพัฒนาฝีมือยิ่งขึ้นไปนะครับผม ฝึกแบบตึงๆไปเลยนะครับ 4-1 อะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไปก็มาถึงเรื่อง Android นะครับ ตัวใหม่ๆนั่นเองเนาะ แล้วรวบโทรศัพท์ Android ทุกรุ่นนะครับ ที่เราเพิ่งซื้อมา Android ยอมรับเลยนะครับว่าเล่นเกมลื่นจริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียในการลื่นนี่แหละครับ มันลื่นเกินนะครับ ที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยมันจะลื่น มันจะหันอะไรแบบปุ๊บฟับปุ๊บฟับ เราจะปรับ100ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ก็ต้องปรับตามที่ผมแนะนำเลยนะครับผม ก็คือว่าระหว่าง 70 ขึ้นไปนะครับ ไม่ถึง100นะครับ ถึง 85 อะไรกำลังพอดีเลยนะครับ คือแบบไม่ให้เกิน100นะครับ ไม่ถึง100เนี่ย คือว่า Samsung มันลื่นอยู่แล้วนะ ที่ซื้อมาใหม่ๆนะ จะสัมผัสได้เลยนะ สำหรับ Android ตัวรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับ โอ้โห นี่ก็ ต้องเริ่มตั้งแต่แบบปรับตั้งแต่ 65 ขึ้นไปเนาะ เพราะว่า ปรับ 65 ถึง 100 เลยได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับผม การหันการอะไรมันก็จะหน่วงกันช้าไปหมดแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับผมก็100ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ไม่ต่างกับ iPhone สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะ หน่วงกว่า iPhone เยอะเลยนะครับ ถ้าแบบเปรียบเทียบปีต่อปีนะครับ ถ้าปีเท่ากันนี่คือแบบ Android เราเสียเปรียบมากเลยนะครับ เพราะว่า ขยะมันเยอะนั่นเอง อัปเดตใหม่นะครับ เราก็ขอมาสำรวจหน่อยนะครับ หน้าโคตรเหมือนนักบอลชื่อดังเลยอะครับผม <laughs> ว้าว ข้างในก็แบบโอเค ก็ตามนั้นนะครับ ก็ โอ้ ลูกซองกลับมาขายนะครับผม ร้านค้าปักธงแล้วเนี่ย ร้านค้าโมโคนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะเนี่ย ดูดีนะครับผม เดี๋ยวขอลองแวะเข้าไปในร้านค้านี้หน่อยครับว่า ระหว่างที่เขาปิดเซิร์ฟไปเนี่ย อันดับ1จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็คนิดนึง อ๋อ ขนาดปิดเซิร์ฟไปยังอยู่ขนาดนี้นะครับผม โอ้โห เติมกันแบบ สุดๆนะสุดๆนะยอมรับเลยนะโอ้สายปักธงอะ โอ้แค่ท่าในเนี้ยโอ้โหแพงเวอร์ โอเคไหนมีอะไรใหม่แปลกตาบ้างนะขอกดดูหน่อยโอ้ อลังการเกินนะแบบแรงนะ <laughs> ไม่เล่นเกม Free Fire แล้วสักเท่าไหร่นะช่วงนี้ยุ่งยุ่งมากเลยนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้ก็ถึง 30,000 sub แล้วนะครับผมก็ดีใจมากเลยนะครับผมก็ว่าอยากจะทำ Q&A บ้างอะไรบ้างเลยแต่ช่วงนี้คนดูน้อยมากเลยนะครับผมก็ ท้อเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรื่องแคนนะครับก็เปิดสาขา 2 แล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ
First blood.